นักศึกษาเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับได้นำเสนอสถาปัตยกรรมของไทยล้ำสมัย ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนาบุคลากรอาชีพเพื่อนำไทยสู่เวทีอาเซียน ติดตามได้จากรายงานครับ
โมเดลท่าอากาศยานนครพนม เอกลักษณ์ไทยสู่ศูนย์กลางการคมนาคมในอาเซียน คือหนึ่งผลงานที่ถูกคิดค้นเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้ท่าอากาศยานนครพนม สามารถรองรับประชากรจำนวนเพิ่มขึ้น โดยปรับปรุงมาตรฐานและออกแบบโครงสร้างอาคารให้สอดรับกับเอกลักษณ์ของจังหวัดนครพนม สู่ความเป็นสนามบินขนาดใหญ่ ศูนย์กลางการเชื่อมต่อประเทศพม่า ลาว ไทย เวียดนาม ซึ่งเปรียบเสมือนหน้าด่านในการต้อนรับเพื่อนบ้านเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558
โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบท่องเที่ยวแล้วครับ ก็เลยเหมือนกับว่าเห็นสนามบินอะไรเงี้ย หลายที่แล้วก็คิดว่าเออ ในชีวิตเราเราก็ไม่เคยออกแบบโครงการประเภทนี้มาก่อน ดังนั้นจะทำจบทั้งทีแล้วก็ขอเลือกสิ่งที่เรารักแล้วกัน ก็เป็นเลยเป็นสนามบินนะครับ เนื่องจากว่านครพนมนะครับเป็นจังหวัดเรียกว่าจังหวัดหน้าด่านสำหรับทางด้านตอนเหนือของประเทศไทยกันแล้วกันนะครับ อย่างเช่นพวก ก็จะมีสะพานมิตรภาพไทยลาว ซึ่งเชื่อมต่อไปเวียดนาม แล้วก็ไปจีนตอนใต้ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นประเทศหน้าด่านสำหรับ AEC ได้เหมือนกันนะครับ
เช่นเดียวกับพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ถือเป็นศูนย์กลางประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน แต่ยังขาดที่พักอาศัยแบบครบวงจรในทำเลที่ตั้งใกล้ย่านธุรกิจให้แก่นักลงทุนจากประเทศเพื่อนบ้าน โมเดลบางกอกคอนโดมิเนียมบนพื้นที่อารี จึงถือเป็นหนึ่งทางเลือกให้แก่นักลงทุนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติใช้เป็นที่พักอาศัย ภายใต้แนวคิด Interlocking in Space คือการเชื่อมพื้นที่ภายในห้องสี่เหลี่ยมขนาดเล็กเข้าหากันโดยใช้กระจกเป็นที่กั้นระหว่างห้องเพื่อให้ห้องดูกว้างขึ้นและไม่อึดอัด รวมถึงแนวคิด Interlocking in Mass คือการออกแบบรูปทรงอาคารให้เกิดความสวยงาม อากาศถ่ายเทสะดวก บดบังแสงอาทิตย์ และมีความเป็นส่วนตัวสูง นอกจากนี้ยังมีโมเดลองค์การสะพานปลาและศูนย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวมหาชัย ศูนย์กลางอาหารทะเลในอาเซียน สถาบันสอนศิลปะการทำอาหารภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถือเป็นแหล่งรวบรวมตำราอาหารสูตรอาเซียนกว่าแสนเมนู และหอสมุดพฤกษศาสตร์แห่งอาเซียน แหล่งค้นคว้าความรู้ด้านพฤกษศาสตร์แห่งเดียวในอาเซียน ซึ่งทั้ง 5 ผลงานเกิดจากแนวคิดของนักศึกษาชั้นปีที่ 5 คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ที่มุ่งเน้นการก่อสร้างสถาปัตยกรรมของไทยให้มีความล้ำสมัย พร้อมทั้งเป็นการผลิตบุคลากรอาชีพสถาปนิกให้เป็นแรงงานที่มีคุณภาพ สู่การนำประเทศไทยเข้าสู่การเป็นผู้นำในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ณัฐพล ทองพุทธถ่ายภาพ ธลมนไพศาลสุนทรกิจ ทีมข่าวสังคม TNN 24 รายงาน